เดี๋ยววันนี้เรามาแนะนำวิธีการดูขนาดยางนะคะ อันนี้คันนี้ มาดูใกล้ๆนะ นี่คือขนาดยางนะคะ ให้ดูตรงนี้นะคะ นี่ R14 ก็คือลายนี้ก็คือเท่ากับว่าลูกค้าจะต้องเลือกฝาครอบล้อลาย 14 นิ้วนะคะ นี่ล้อกระทะนะคะ ที่จะใส่ฝาครอบได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาใส่ลายนี้นะคะ ตัวนี้เป็นขนาด 14 นิ้ว NO86 รหัส NO86 นะลายนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาใส่ฝาครอบล้อลายนี้นะคะ เริ่มแรกเลยลูกค้าได้รับไปแล้วให้ใส่ลวดอยู่วงใน อยู่วงในนะคะ ไม่ใช่ใส่วงนอกนะ ใส่อยู่วงในแบบนี้นะคะ แล้วส่วนโค้งตรงนี้ให้ตรงกับจุกลมเห็นไหมคะ มันจะตรงกับจุกลม ทุกลายมันจะมีจุกลมตรงนี้นะคะ นี่นะ แล้วเราก็เริ่มครอบ ตรงจุกยางก่อน นี่นะ ให้เริ่มครอบตรงจุกยางก่อนนะคะ เอาส่วนนี้ให้ครอบลงไปที่จุกยางก่อน ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เวลาเราเติมลมเราจะได้เติมได้ ก็ออกแรงกดเลยนะคะ อันนี้คือถ้าลูกค้าใส่เสร็จแล้วรบกวนลูกค้าใช้มือดึงนิดนึงนะคะ อันนี้คือลวดปกติที่เราใส่ไปเนาะ เนี่ยถ้าดึงออกมา อย่างเงี้ย ถ้าลูกค้าคิดว่ามันไม่แน่นก็คือให้ดัดลวดตรงนี้นะคะ นี่นะ ส่วนโค้งตรงนี้นะคะ ให้ดัดให้ตรงออกนิดนึงนี่นะ ลักษณะนี้เอามือดันออกไปนี้ ลวดมันก็จะเห็นไหมคะ ส่วนโค้งมันก็จะกว้างขึ้น แล้วเราก็ใส่เป็นเหมือนเดิม อันนี้เวลาเรากดเข้าเนี่ย จะกดเข้ายากนิดนึงนะคะ มันจะแน่นขึ้นเนาะ อันนี้ทำ เขาโรงงานเขาทำสำรองไว้นะคะ ไม่จำเป็นต้องทำทุกล้อนะ นี่นะ เราก็ใส่เหมือนเดิมค่ะ ก็ไปที่จุกลมก่อน ทีนี้เห็นไหมคะ มันจะใส่ยากขึ้น ก็ต้องใช้มือออกแรงกดนิดนึงนะ ต้องออกแรงกดนิดนึง โอเค โอเค อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราลองมาดึงอีกทีนึง ใช้นิ้วนะคะ ใช้นิ้วนะ ไม่ต้องออกแรงมากขนาดนั้นเนี่ย เห็นไหมคะ มันก็จะแน่นขึ้น เนี่ยคือรถขยับแล้ว อันนี้คือแน่นขึ้นแล้ว อันนี้คือใช้ได้นะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าลวดไม่จำเป็นต้องดัดทุกเส้นนะคะ ล้อกระทะบางเส้น บางคันไม่ต้องดัดนะ ให้ทำแบบนี้นะคะ โอเค ขอบคุณ